สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคู่ประจำสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชพงศ์ศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ พอเกมเริ่มดูว่า จะเป็นอย่างไรบ้าง หลอกล่อ
Lima.
หาจังหวะที่จะเปิดแล้วครับ โยกโยกแล้วไปต่อ
Kimmich.
ซัด เซฟกับโอ้โหกระชอกมา
โอ้โหเซฟสวยจริงๆนะครับลูกนี้
João Pedro.
หนีได้ แข่งมาให้กับ
Now it's João Pedro.
โอ้โห หนาไปครับ
Pedro Neto.
ได้กระชาก ไปเอง เป็นลูกฟรีคิกนะครับ โดนเหลืองครับ ลูกฟรีคิกแรกนะครับ ลูกฟรีคิกที่ยิงโดยตรงได้แล้วครับ
James!
จะชอบมาโอ้โห ซ้ำทีหนึ่งก็ โอ้โหลูกนี้ว่า
They're just lacking a cutting edge, Peter, and while that's fairly obvious, the rest of their attacking play is actually quite good.
นะครับ โฉบแล้วครับ
Lima.
บอลเปิดซัดเอง ว่ามีโอกาสแต่ว่ายังไม่ได้ครับ
วางเท้าเปิดบอลได้ ดีมากนะครับ
Gnabry.
เติมใหม่
Diaz.
ช่องอย่างนี้
Chalobah.
เครื่องมา เลือกเปิด เลือกมา เก็บได้ เลือกซัด ว่าเกือบจะลงโทษได้ครับ
สร้างโอกาสได้สวยเหมือนกันนะครับ
Gnabry.
ได้โอกาสทองแล้ว ก็ติดเซฟครับ
โชว์ปฏิกิริยา การเซฟมันรวดเร็วเลยครับ
Now it's João Pedro. Pedro.
ยังเจาะไม่เข้า ดูว่าจะสวน พาล้อมาปัดซัดเลยครับ
Caicedo.
เคลียร์ แทงมา ติดซะก่อน เก็บได้อยู่ซัดไกลเลยครับ
Goal! Chelsea!
สวบเลยครับโอ้โห เธอมา
Lima.
เลือกมากลางนี้ แล้วซัดเองครับ เกือบเสียหายแล้วครับ 1-0 ครับ แต่ตัวที่2ยังไม่มา
Now it's Pedro Neto!
ซุปเปอร์เซฟเลยครับ
เซฟสวยจริงๆครับ
โดนแย่งเลยครับตรงนี้ จบครึ่งแรกแล้วครับ
Palmer.
ลากมาแล้ว ชิงมา
Goretzka. It's Goretzka!
โอ้โหคมจริงโอ้โห
The second half off to a spectacular start.
โอ้โห counter attack ทำงานครับหนุนกันขึ้นไปสูงครับ โอ้โหแล้วเจอเบรกกลับมานี่ถึงกับโดนเลยนะครับ
And when the manager called on him, he was only too happy to repay that faith.
That's how you make an impact as a sub. You know, when most are tiring, you can impose a freshness and energy to best effect. What an introduction.
Gnabry! Gnabry!
เกือบจะถูกลงโทษแล้วครับ
That's just front foot enforcement. Pressure leads to mistake, leads to chance.
ผ่านได้ ตรงนี้สวย ยิงสวนแล้วครับ เฮ้ยต้องเซฟเลยครับ
ถือเป็นโอกาสทองเหมือนกันนะครับ
บอถึง แทงต่อมาให้กับ โดนสกัด เราจะย้อนแล้วครับ
Olise. And here's Kane. Diaz.
ตรงนี้ มาทำลายได้ทันครับโอ้โห ได้ขึ้น ยังไม่เข้ากรอบครับ
That was good defensive pressure to give him less manoeuvring room. And he's delivering.
Now it's Diaz. Now it's Kane.
เราไปได้หนีได้
Jurgensen.
ขวาได้
João Pedro. Pedro.
ตรงนี้แต่ซ้ำทีนึงก็ ไม่ผ่านครับยังเซฟไว้ได้
ปรบมือให้เลยครับกับความสุดยอดในการเซฟลูกนี้ครับ
ออกมา ได้เปลี่ยนทาง โดนเคลียร์ได้ซะก่อน
Chelsea showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
Jackson.
โดนมาขอซัดเอง โอ้โหไม่ได้
And that has to go down as a real opportunity missed. Everything was right until the end.
Olise.
ถึงจะว่าหลอก ผู้เสียเห็นได้เปรียบยังหาช่องอยู่ ง้าง ก็ไม่คมแล้วครับ
Now it's Pedro Neto. Pedro Neto!
ไม่ดีพอครับ
Neto.
หวดลูกนี้ครับพยายามจะหักแล้วนะครับแต่ว่า ก็ยังคุมบอลให้
แล้ว <laughs> ก็จบเกมเป็นว่าเชิญกันไม่ลงแล้วครับ